มาใส่จ้ะ
ฮะมาแต่ห้องน้ำครับ
ห้องน้ำ
ครับ
เดี๋ยวทิชชู่ให้นะทิชชู่
ทิชชู่ครับ
ให้ อ้าว ไม่ยังบัด
อ้าว มีไล่ก็เก่งสมบ่ เอาสมบ่
เฮ้ยพี่เก่งลายพรางเลย
เก่งไล่พางเก่งไล่พางก็เจอกองไล่ไผ่กันหรอวะ
โอ้ยเป็นบ้าพ่อให้เกียรติพี่เขาหน่อย
ฮะ ให้เกียรติพอแล้วเตะขาผมเนาะ
เอา ขออภัยกันแล้วตัวเองนี่ซิตี้ตัวเองนี่
ขั้นใหม่ขั้นมือกันเหรอ
ยา ครับ นี่ เอาตายแล้วแก้วแตกแล้ว เฮ้ย เจ้าไปน้ำบ่พี่
ฮะ บ่ไปน้ำ
ไม่ยังหรอ
แล้วอยู่ไว้มันต่อยมาถึง
ฮะ
มันต่อยมาถึง
ต่อยมาถึงเอาไม้โน่ไม่ต้องเก็บของมาทำกี่นี่ เอาท่านผู้ชมครับ เอานักเลงเจอ เอาจะไปน้ำ
โอ้ย มาถูกแล้ว
เศร้า ให้เกียรติพี่เขาด้วย พี่เขาอุตส่าห์มานั่งนำนี่ เป็นไงพี่ขอโทษด้วยนะ นี่แหละนักเลงเขาเป็นมือปืนผมนะพี่
วันหลังหาเวทใหญ่วันนี้หน่อยนะ
ใช่ไหมอย่างนี้ไม่ได้นะ วันนั้นผมพาไปเที่ยวที่เชียงใหม่
เป็นไงบ้าง
3 เข็มกลุ่มวัยรุ่นเดินมา3 คน
โอ้โห
แกจัด3 เข็มเลย โอ้โหคนละ
ฝั่งนี้คนเดียวเหรอ
คนเดียว
แล้วจัดฝั่งนู้นคนละ3 เข็ม
คนละ3 เข็ม
โอ้โห
ส่วนคนนี้
กี่เข็ม
ห้องฉุกเฉินห้องฉุกเฉินห้องฉุกเฉิน แพ้ไม่ฟื้นเลยเกือบตาย เรื่องจริงนะพี่นี่และเมื่อเดือนก่อนไปดูหมอลำฟัดกับเขาหน้าเวที
โอ้โห
7-1เขา7แก1
โอ้โหแล้วฝั่ง7เป็นไงบ้าง
ฝั่ง7นี่ก็มีแตกบ้างแต่ว่าแกหลังจากไต่เสร็จขนเต็มเลย ทั้งขนทั้งเต็มตัวแกเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่ได้ฟัดกับคนฟัดกับหมานี่ เพราะว่าแกซื้อลูกชิ้นมาแกมานั่งหน้าเวทีหมอลำกำลังจะกินลิ้นเน่าอยู่หมารู้มาจากไหนมาฆ่าพวกแกไปกัดกันหน้าเวทีแกวิ่งตามเลยแล้วก็เตะ ทีนี้กลับมาขนเต็มตัวเลย
ขนเต็มเลยเหรอ
ใช่นอนด้วยกันนี้ก่อนนอนนะได้ยินเสียงแกโกนนะ สงสัยโดนกัดขาพิษสุนัขบ้าขึ้นเลยพี่ เอาไหมผมให้ไปอยู่ด้วย
ไม่เอา
ทำไม
เปลืองอาหาร
แกไม่ค่อยกินข้าวอาหารเนี่ยแกก็ไม่กิน
ใช่เหรอ
ใช่เลี้ยงง่าย
แล้วกินอะไร
ส่วนมากก็จะเวลากินจะจุดธูปบอกแกก่อนว่ายังไงก็มากินนะได้เวลาแล้วนะแต่แกเป็นคนไม่ชอบคนพูดมากถ้าแกพูดแกต่อยเลย
โอ้เป็นคนนิ่งๆ
เป็นคนนิ่งๆใช่นิ่งๆครับเฮ้ยมานี่ดิมาหาพี่เขาดิ มาบอกพี่เขา
ครับ
ที่ผ่านมาให้ไม่แผงหลังไอพี่16 เข็มนี่ อันนี้นี่เห็นไหม16 เข็มนี่
โอ้
ฟันกันหน้าเวทีเลยพี่
โอ้โหแผลเป็น
แกนั่งฟังหมอลำอยู่ทีนี้เขากำลังละเมิดต่อก่อนนะแฟนฟังเอ้ยและนี่มีกลุ่มวัยรุ่นเสียงดังโบกวักโวยวายใต้
อ๋อมาหาเรื่องเหรอ
เขามาไม่เกี่ยวแกเขาตีกันหน้าเวทีแกลุกขึ้นเลยแกวิ่งหนีแกตกใจและแกไปเหยียบขวดโซดาลื่นหัวฟาดสังกะสีหมอลำเนี่ยแตก16 เข็มเนี่ย หัวไปฟาดกับสังกะสี
นึกว่าตีคนในงาน
ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว เออ โอ้ย ขี้โม้ร้านนี้ไปแล้วพี่ ผมปวดขี้แล้ว
ปล่อยให้กูอยู่คนเดียวอีกแล้ว ทุกงาน